สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ช่องหนุ่มป่าไผ่นะครับจะพาทุกท่านมาทำหมูปิ้งน้ำพริกนะครับสูตรแม่อวนคำ
หมูกับไก่นะครับไก่ปิ้งน้ำพริกหมูปิ้งน้ำพริกนะครับ มักน้ำพริกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำพริกก่อยน้ำพริกครบวงจรอาหารเหนือนะครับ พริกนะครับจะไข่ หอมขาวหอมแดงนะครับกะปินะครับรากผักชี ขมิ้นนะครับ ตำร่วมกันนะครับน้ำพริกขอบจักรวาลอาหารเหนือ ใช้ได้สารพัดนะครับ สูตรนี้คือ อุ๊ยวันครับอุ๊ยวัน
จะไปปิ้งแล้วนะ บอกว่าเอาไปเอา เอา
นี่นะครับแม่ครัวนะครับถ้าเป็นนะมีน้ำแกงนี่ฟะหมดแล้วนะครับ นี่ครับ แม่ครัวเขานะครับ กว่าจะเตียวมาถึงนะครับ พอจะนั่งได้เห็นนะอ๋อใช้เวลาเมิน
ตั้งเดียวกับบอกมักแข่งกำเหรอ มาแจ่ไป
นี่มักไว้ก่อนนะครับมันมาเข้า เนื้อแต่
อันนี้ได้ละ เป็นจีนไก่เป็นจีน หมูนี่มันได้แต่ มาไก่หมัก ล้างล้างก็ใส่
เอาไก่ลงไปก่อนนะครับ สูตรอุ๊ยวันรสเด็ด
เผ็ดแน่ใส่พริกสิบบาท
โอ้โหทอดใส่พริกสิบปลายกันนะครับ มันลำที่น้ำพริกมันเนี่ยเนอะ
ตองมาห่อยกันเลยค่ะ ปิ้ง
ส่วนหมูนะครับ มักไว้แหมหน่อยก่อน หมูหมักน้ำพริกนะครับ หมูน้ำพริก สูตรเด็ดครับ การันตีโดยอุ๊ยวัน ใครมาได้กินนี่
เพราะอีล่าเลยค่ะ
ต้องเอาไปลองทำดูหน่อย
รับแล้วทำแล้วอร่อยบอกตัว
หอม
ไม่กินยังค่ะ เสียบแล้วเนี่ย
ย่างนะครับหมูหมักน้ำพริก ถ้าไปขายไม้กี่บาทนี่
ก็ สิบบาทบ่กะ ได้ก็
หูแป้งขนาดนะ
บ่ได้บ่กะสิบบาทบ่ได้สิบห้าบ่กะ พอซื้อนี่แปดสิบ สองไม้อ่ะ
ลองไหมนะครับ อืม
แปดสิบบาท สาม นี่เหนียวเนี่ย
วันนี้แตงมาเข้า
วันนั้นมักปิ้ง สี่ไม้พี่กินให้แม่กินไม้เดียว วันนั้นลำหรอ น่าถึงจะเอามักน้ำพริก เจ้า <laughs> เวลามาว่ะ ขอบคุณค่ะเวลาอะไรเนี่ยสวัสดีได้นะ
ไม้สุดท้ายแล้วครับ
น้ำพริกอะ
เดี๋ยวก็เอาคุกใหม่
ได้ปะ
ถ้ามันล่วงลงไป
อืม นี่เป็น นาขนาด ไปเต็มที่ เดี๋ยวมากินด้วยกันเนอะข้าวแรงนะ รับรองว่าอร่อย หมด หมดแล้วลูก
จะปิ้นกันนะครับป้าสสสหอมฉุย อื้อหือ มันน่ากินแต่เนอะ
โอเค ไก่เขาต้องค่อยเขาได้ เลยก็จะค่อย
อือหือ เกือบสุกแล้วนะครับ ปิ้นเข้าไปปิ้นเข้าไป <laughs> ปิ้นคือกลับนะครับ หอมดีแท้ๆนะ เชฟอวนครับ
สุกแล้ว
สุกแล้วกะ
สุกแล้ว
ไหนลูก จับไม้ หมูปิ้งให้ดู action สักหกเหรอ โอ้โหนี่นะครับ
เหมาะขนาด
เหมาะขนาดนี้เหรอ
จิ้มให้ดูหน่อย
จิ้มให้ดู
ลำแต่แต่เนาะ
ครับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชมมาติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตัวนะครับ หมูปิ้งน้ำพริกนะครับ สูตรแม่อวนคำ
ลำ
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจ้าของสูตรบอกว่าลำนั่นล่ะ